ครับทีมงานโตนทองคำ2นะครับโตนทองคำ2อ่ะลุ้นกันนะครับ
ฟักขวาอยู่เข้าตกมาฟังสายมือเด้อ
เราเต็มบังไว้นะครับนี่
ขวาอยู่เข้าวะตกมาสายมือหน่อยนึงเด้อ พ่อ
โตนทองคำ2นะครับ ครับทีมงานโตนทองคำ2นะครับบวกเจ้แมวสั่งลุยนะครับ
ลงเบามันนั่งเลย ปล่อยบังไฟหน่อย ขึ้นสูงสูงลง
40-80นะครับเจ้แมวสั่งลุยนะครับ บวกโตนทองคำ2นะครับ
แมวสั่งรวย สอง สาม สอง ไป
ไปลูกไป ไปลูกไปไปลูกไปไปลูกไป ไปลูกไป ไปลูกไปที่รี่เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับการเดินทางนะครับ บินที่สูงนะครับพี่น้องครับโตนทองคำบวกเจ๊แมวสั่งรวยนะครับ
ตีลังกาบุครับ
โอ้มันธรรมดาเลย
บินได้สูงมากๆนะครับเจ๊แมวสั่งรวยบวกโตนทองคำ2นะครับ
เลือกทางลงอยู่เลย
ครับ
การลงบน การมีการวน กับต้นทางกับทางที่หา
สุดยอดนะครับ
ตั้งขวา
สุดยอด
วันสุดนะครับพอไปก่อนนะครับ ดูไปก่อน
สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับ
จะสร้างลงบนนะครับเพราะว่ามันลงมาเรื่อยๆ กันไปเรื่อย
ลูกบอไว้บอไว้โอ้ย
ครับบ้านครับไปครับตลอด
เอาไว้ พักบ้านนี่หรอ
ดูกันไปเรื่อยๆ ตอนนี้190แล้วนะครับ
อ้าว
ไปเดินไหลๆครับ ครับเป็นบั้งไฟลำปีแซ่บตามพรบไฟนี่นะครับ ครับเบิ่งกันไปครับ ครับมันเดินในบางจังหวะกับซาบางจังหวะกะ ครับรุ่นหลายนะครับรุ่นหลายก๊อกนะครับ
นี่
300
40มันผ่านอยู่แล้วล่ะ40นี่เห็นบ่เนี่ย
นี่จังหวะนี้เบาเลยนะครับ
10ทีแล้วเบานะครับพี่น้องครับ
ครับเดี๋ยวจังหวะหนึ่งมันสิไหลนะครับ จังหวะหนึ่งมันสิไหล นี่จังหวะนี้สิไหลนะครับนี่20ผ่าน เห็นโลกกันสีพอเป็นแนวได้โลดเด้อ ครับมีจังหวะนี้มีไหลนะครับ ไหลแล้วก็สิเคลื่อนเข้ามาด้านซ้ายของกลุ่มควันนะครับ40ผ่าน ครับเคลื่อนตัวเข้ามาในกลุ่มควัน ครับตอนนี้ได้50เลข80บ่ขามเด้อนะครับ เลข80บ่ขามนะครับเบิ่งมามันออกเลขใดนะครับตอนนี้ได้ ครับได้60นะครับ ไหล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 ลงมานะครับยังทำเวลาครับ ตามลงมา เตอร์370